วิมาลาเป็นภรรยาของพี่ชาละวัน อยู่ด้วยกันมานานปี กูชอบของดีของพี่ชาละวัน จะแย่งไปฟรีๆบอกก่อนของดีแต่เขาไม่มีหลายอัน
ไอ้เออเอยไอ้เออ
ไม่ยอมอยู่แล้ว
เอย ฉันมีชื่อตะเภาทองชาละวันไม้ปองมาผูกพัน ตะเภาทองนั้นมีเสน่ห์ขอเบื่อเมียจระเข้มันไม่
ดูได้ไงดูได้ไงอ่ะ
มัน เขาบอกตะเภาทองมีของดี เขาหลงไอ้นี่ทุกวี่วัน
ไอ้เอ้ยอีมนุษย์มึงสุดจะชั่วมึงชอบผัวชนเผาพันผัวกูแล้วไม่ให้ใครถึงมึงแย่งไปแล้ว ไอ้เอ้ย
ไม่ใช่ มันจำเนื้อไม่ได้ที่มันเต้นเนี่ย ไม่รู้ทันมันละมันทำ เอาดิต่อ วิมาลา เอาดิตะเภาทองนั้นมีเสน่ห์เขาเบื่อเมียจระเข้มันไม่มันเขาบอกตะเภาทองมีของดีเขาหลงไอ้นี่ละทุกวี่วัน
ไอ้เอ้
อย่ายอมต้องอ่ะ
ยไอ้เอ้ยอีมนุษย์พี่ขา เยี่ยวเล็ดแล้วค่ะน้องอะ
ทำไมอะ ทำไม
คุณอยากเป็นแบบนางเอกบ้างไง
เอ้าเรา
ไอ้เอ้
ไม่ได้
มันไม่ทัน
เราเป็นคนดุดันเราต้องร้องไวๆ
ไม่ได้
ค่ะดุดันไม่ได้ชุดคุณแน่นจะระเบิด
ไม่ได้แล้วเขาบอกอย่าร้องให้เทียบนางเอกไม่ได้เราเป็นนางโกงหรือแบบพูดง่ายๆเลยคือเขาแหล่อะ
กระจ่างกระจ่าง
เราจะแบบเรียบร้อยไม่ได้
เฮ้ย
นี่มันโกง